ไปเจอสูตรมานะฮะเอาต้นกล้วยมาหมัก 5 วันนะครับ โดยเนี่ยมันเป็นสูตรที่เขาช่วยลดต้นทุนได้ แล้วก็ยังบอกว่าแม่ไก่จะอารมณ์ดีด้วยนะ โดยเอาต้นกล้วยมาหมัก 5 วัน เอาต้นกล้วยเนี่ย30 กิโลกรัมนะมาหั่นมาสับนะครับ ให้แหลกๆนะฮะแล้วก็ 2 ก็คือน้ำตาลทรายแดงนะครับ หรือว่าน้ำอ้อยนะครับ 1 กิโลกรัมมารวมลงไปนะครับ แล้วก็ดินแดงดินแดงๆนะฮะ2กิโลเอามาใช้ได้ด้วยนะ นอกจากแล้วก็นี่ยังมีรำอีก 30 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็เกลือแกงนะฮะ2ช้อนนะครับในนี้ก็ยังมีขี้วัวแห้ง 4 กิโลกรัมผมก็เพิ่งเจอนะครับ แล้วก็ปลายข้าว 1 กิโลกรัมนะครับ วิธีทำก็คือเอาส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยมาผสมกันนะครับ แล้วก็หมักทิ้งไว้ 5 วัน คือเอามาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะ แล้วก็ใส่ถังปิดฝาหมักไว้ 5 วันนะครับ ก็สามารถนำมาเป็นวัตถุดิบ เข้มข้นในอาหารได้ อาจจะไปผสมกับรำได้ มันจะมีโปรตีนที่เกิดจากการหมักอยู่ประมาณ 14-21% เลยเนี่ยนะครับที่เขาบอกเนี่ย แล้วก็มีการคำนวณสูตรต้นทุนตรงนี้แล้วนะครับ มันอยู่ที่ต่อฟองอยู่ที่3บาท32 สตางค์นะครับเมื่อราคาไข่ตอนนี้อยู่ที่ 4 บาท3บาท32 ก็กำไรเกือบเกือบ60 ตังค์ต่อฟองเลยนะ มันเป็นสูตรที่ เขามีสถาบันวิจัยนะสำนักงานปศุสัตว์ อำเภอศรีเชียงใหม่เหรอจังหวัดหนองคาย มีการนำอาหารหมักอย่างนี้ไปทดสอบเปอร์เซ็นต์โปรตีนพบว่ามีเปอร์เซ็นต์โปรตีนถึง 15.3 กรัมเลย เหมาะสำหรับการเลี้ยงไก่นะครับ อันนี้ก็จะช่วยลดต้นทุนได้ ผมก็เลยเอามาฝากกันนะครับ ก็นำเอาไปลองใช้กันดูนะครับ ก็เรื่องของไข่ไก่เรื่องไก่ไข่นะฮะถ้าผมมีข้อมูลหรือว่าผมไปเจอข้อมูลเด็ดๆมาเนี่ย ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนะครับ ติดตามทางช่องราชาไข่ไก่ได้นะครับ ผมพ่อเลี้ยงราชาไข่ไก่คิงเอกยินดีครับ